หนอนแดงเพาะเลี้ยงยากไหม วันนี้จะมาบอกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง N P Guppy นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเพาะเลี้ยงหนอนแดงนะครับหนอนแดงนั้นเป็นอาหารสดอีกหนึ่งชนิดที่นักเลี้ยงปลานั้นรู้จักกันดีนะครับหนอนแดงนั้นมีโปรตีนสูงทำให้ปลานั้นแข็งแรงแล้วก็มีสีสันที่สดใสนะครับ หนอนแดงนั้นเป็นตัวอ่อนของแมลงที่มีชื่อว่าริ้นน้ำจืดนะครับซึ่งลักษณะของเจ้าริ้นน้ำจืดเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายกันกับยุงนะครับซึ่งเจ้าริ้นน้ำจืดนะครับจะพบมากในแหล่งน้ำจืดเขตภาคกลางอาหารของเจ้าหนอนแดงก็จะเป็นพวกอินทรีย์สันนะครับที่ละลายอยู่ในน้ำหนอนแดงนั้นมีลักษณะลำตัวเป็นปล้องนะครับการดำรงชีวิตของเจ้าหนอนแดงเนี่ย เจ้าหนอนแดงเนี่ยเขาจะมีการสร้างปลอกหุ้มตัวไว้นะครับซึ่งปลอกเนี้ยก็จะถูกสร้างโดยใช้ดินโคลนนะครับหรือจะเป็นเศษซากอินทรีย์ วัตถุที่เน่าสลายละลายอยู่ในน้ำนั้นนะครับเจ้าหนอนแดงเนี่ยเขาจะนำไอ้สิ่งเหล่านี้ ทำมาเป็นปลอกดินหุ้มตัวเองไว้นะครับ ในวัฏจักรการแพร่พันธุ์ของเจ้าริ้นน้ำจืดนะครับในธรรมชาติเนี่ยริ้นน้ำจืดจะมีการจับคู่ผสมพันธุ์กันตามกิ่งไม้หรือว่าใบไม้นะครับจากนั้นเนี่ยตัวเมียเขาก็จะบินไปวางไข่ในแหล่งน้ำนิ่งนะครับแหล่งน้ำนิ่งสงบในการวางไข่แต่ละครั้งนะครับจะมีปริมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ฟองนะครับ ไข่ของเจ้าริ้นน้ำจืดนะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นหรือว่าเป็นแท่งมีวุ้นห่อหุ้มนะครับแล้วก็จะมีจุดประสีดำไข่จะฟักเป็นตัวหนอนภายในเวลา หนึ่งถึงสอง วันหนอนแดงที่ฟักออกมาแล้วนะครับก็จะทำการสร้างปลอกนะครับเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและก็หนอนแดงเนี่ยจะอาศัยอยู่ในปลอกเนี้ยเป็นระยะเวลา หกถึงแปด วันนะครับเมื่อหนอนแดงสมบูรณ์เต็มที่นะครับก็จะออกจากปลอกนะครับแล้วก็ทำการลอกคราบนะครับเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ซึ่งในระยะเนี้ย เจ้าหนอนแดงนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับลูกน้ำที่เรียกว่าตัวโม่งนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวโม่งหนอนแดงเนี่ยจะมีลักษณะสีที่แดงคล้ำนะครับถ้าลูกน้ำจะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆนะครับซึ่งในระยะนี้นะครับเจ้าหนอนแดงโม่งเนี่ยนะครับก็จะไม่กินอาหารแล้วก็จะลอยตัวอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับอยู่บนผิวน้ำเลย ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เจ้าตัวไอ้หนอนแดงโม่งเนี่ยเขาก็จะลอกคราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวเต็มวัยก็คือจะพัฒนาไปเป็นตัวแมลงและเป็นตัวริ้นน้ำจืดและนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ ในการเลี้ยงหนอนแดงนะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือหนึ่งการเตรียมภาชนะที่จะใช้เลี้ยงนะครับในภาชนะที่เราจะใช้เลี้ยงเนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นกระมังพลาสติกขนาดใหญ่หรือจะใช้เป็นอ่างซีเมนต์ก็ได้นะครับอ่างซีเมนต์ที่มีขนาด แปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับสอง น้ำที่จะนำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงเจ้าหนอนแดงนะครับก็ควรจะเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับต้องไม่มีคลอรีนนะครับสามเตรียมอาหารสำหรับหนอนแดงนะครับในการเพาะเลี้ยงหนอนแดงเราจะทำน้ำเขียวเหมือนกันกับการเพาะเลี้ยงไรแดงเลยนะครับแต่เราจะใส่อาหารประเภทอินทรีย์วัตถุเข้าไปมากกว่านะครับเพราะเรานั้นต้องการให้น้ำนั้นมีกลิ่นที่มากกว่าซึ่งเจ้ากลิ่นตัวนี้ฮะจะเป็นตัวล่อให้เจ้าริ้นน้ำจืดนั้นบินมาวางไข่ในภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะครับในการทำน้ำเขียวสำหรับเพาะเลี้ยงหนอนแดงนะครับเราจะเตรียมวัตถุดิบดังนี้นะครับวัตถุดิบจะมีแค่สี่อย่างนะครับหนึ่งหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับสองรำละเอียดสามอาหารไก่หรือว่าอาหารปลาดุกก็ได้นะครับสี่ อามิอามินะครับ โดยเราจะใช้อัตราส่วนดังนี้นะครับหนึ่งหัวเชื้อน้ำเขียวห้าร้อยมิลลิลิตร สองน้ำยี่สิบลิตรสามรำละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะ สี่อาหารไก่หรืออาหารปลาดุกหนึ่งช้อนโต๊ะ ห้าอามิอามิหนึ่งช้อนโต๊ะละลายทุกอย่างให้เข้ากันนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปตั้งทิ้งไว้ให้เขาได้รับแสงแดดลำไรลำไรไม่ต้องโดนทั้งวันก็ได้นะครับขอแค่แบบลำไรลำไรนะครับ ไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับในช่วงระยะ สามถึงสี่ วันแรกนะครับให้เราคนน้ำที่เตรียมไว้นะครับเช้าเย็นหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับเจ้าริ้นน้ำจืดก็จะเริ่มมาวางไข่นะครับในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ปริมาณของหนอนแดงนะครับจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับประชากรของริ้นน้ำจืดในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้าพื้นที่ไหนริ้นน้ำจืดมีปริมาณมากนะครับการเพาะเลี้ยงก็จะได้หนอนแดงในปริมาณมากนะครับแต่หากพื้นที่ไหนเนี่ยมี ประชากรค่อนข้างน้อยนะครับผลผลิตที่ได้ก็จะน้อยตามไปนะครับ การเก็บเกี่ยวหนอนแดงนะครับทำอย่างไรหลังจากผ่านไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันนะครับให้เราเนี่ยใช้กระชอนนะครับ ช้อนบริเวณก้นภาชนะที่ใช้เลี้ยงนะครับแล้วก็เขย่านะฮะเขย่าล่อนเพื่อให้ปอก ที่หนอนแดงเนี่ยฮะอาศัยอยู่ให้หลุดออกไปนะครับให้หลุดผ่านผ้ากระชอนออกไปนะครับเมื่อปลอกพวกนี้หลุดออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ตัวหนอนแดงเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ให้ปลากินได้เลยนะครับ ซึ่งในการเก็บแบบนี้เราก็จะได้ตัวใหญ่ๆนะครับส่วนตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็จะหลุดรอดลงไปนะฮะหลุดรอดลงไปอันนี้ก็สามารถเลี้ยงต่อไปได้นะครับถ้าเราจะเลี้ยงแบบว่าภาชนะชิ้นเดียวแล้วใช้ระยะเวลานานๆนะครับก็ให้เติมอาหารทุกๆสามหรือสี่วันนะครับอาหารที่เราจะนำมาเลี้ยงเขานะครับก็ไม่ยากเลยมีแค่ รำละเอียดนะครับอาหารไก่หรืออาหารปลาดุกก็ได้นะครับนำไปละลายน้ำนะครับเสร็จแล้วก็นำมาเติมให้เขาเจ้าหนอนแดงตัวเล็กนะครับเมื่อมีอาหารเขาก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถเก็บใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเรากังวลเรื่องความสะอาดก็ให้เก็บเกี่ยวแบบครั้งเดียวจบนะครับก็คือเทกระมังเลยนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวตัวทั้งหมดนะครับโดยใช้ผ้าชนิดละเอียดนะครับใช้ผ้าชนิดละเอียดกรองเราจะได้ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เลยนะครับหลังจากเมื่อได้ตัวหนอนแดงทั้งหมดมาแล้วเนี่ยครับทีนี้เราก็ นำทั้งหมดไปกรองผ่านกระชอนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าหนอนแดงนะครับเขาก็จะลอดตาของผ้ากระชอนออกมานะครับส่วนปลอกดินเนี่ยก็จะค้างอยู่นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยแยกตัวกับปลอกดินได้นะครับซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้เราได้หนอนแดงที่สะอาดเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราใช้วิธีเก็บเกี่ยวทั้งหมดนะครับก็คือเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เริ่มทำใหม่นะครับวิธีนี้จะช่วยทำให้เราหมดกังวลเรื่องของอ่าของเสียสะสมนะครับหรือว่าเชื้อโรคเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเรานำหนอนแดงไปให้ปลากินแล้วเนี่ยปลาจะมีอาการป่วยหรือไม่นะครับ หนอนแดงเป็นอาหารสดชั้นดีอีกหนึ่งชนิดนะครับซึ่งถ้าเรานั้นเลี้ยงปลาไม่เยอะนะครับเลี้ยงปลา ไม่เยอะเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นนะครับอยากมีอาหารสดซึ่งสามารถทำเองได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับหนอนแดงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับปลาที่เรารักนะครับเป็นอาหารสดอีกหนึ่งทางเลือกเลยที่เราสามารถทำเองได้นะครับยิ่งคนที่เลี้ยงปอมปลาดัวเนี่ย จะชื่นชอบการใช้หนอนแดงมากนะครับเพราะปอมปลาดัวเมื่อกินหนอนแดงสีเขาจะสดมากนะครับวันนี้ผมก็เลยนำวิธีการเพาะเลี้ยงหนอนแดงมาฝากเพื่อนๆกันนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ